ด้านเสนาธิการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนำสื่อมวลชนตรวจสอบพื้นที่ละเมิด MOU 43 เขตพื้นที่บ้านชำรากค่ะ นาวาเอกอุดมกุลสิริปัญโยเสนาธิการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดพร้อมด้วยนาวาเอกภริศวงศรีเพนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้นำคณะสื่อมวลชนตรวจสอบพื้นที่ละเมิด MOU 43 เขตพื้นที่บ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างฐานปฏิบัติการบนแนวสันปันน้ำห่างมาจากแนวชายแดนมาทางฝั่งไทย 30 เมตรและจุดที่พบการรุกล้ำด้วยการปลูกยางพาราบนแนวสันปันน้ำเสนาธิการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้กล่าวนะคะว่าพื้นที่มีเป็นการกระทำละเมิด MOU 43 ทั้ง 17 จุด มี 10 จุดที่พบการละเมิดข้อตกลงตาม MOU 43 เป็นการก่อสร้างถนนแนวชายแดน K5 มาตั้งแต่ปี 2555 ค่ะซึ่งทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ทำหนังสือทักท้วงภูมิภาคทหารที่ 5 ของกัมพูชามาอย่างต่อเนื่องซึ่งนอกจาก 10 จุดดังกล่าวนะคะยังพบการก่อสร้างบ้านเรือนของประชาชนและการทำคูเลตล้ำแนวสันปันน้ำเนื่องจากพื้นที่ทั้ง 17 จุดดังกล่าวค่ะเป็นพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนตามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกไทยกัมพูชาปี 2543 ที่กำหนดให้สิ่งปลูกสร้างเดิมคงอยู่ได้ห้ามมีการก่อสร้างหรือปรับสภาพพื้นที่เพิ่มเติมซึ่งที่ผ่านมาทางกัมพูชาก็ยังคงยอมรับไม่มีการดำเนินการเพิ่มเติมทั้งนี้ทางฝ่ายไทยได้กำชับให้กำลังพลตรวจสอบพื้นที่เพื่อป้องกันการบุกรุกอย่างต่อเนื่องโดยขอให้รายงานตามขั้นตอนในทุก 15 วันค่ะ
ในส่วนของการ มีปัญหากันทั้ง 17 จุดนะครับมันก็มี อยู่ 10 จุดนะครับซึ่งเป็นการสร้างถนน K5 นะครับซึ่งสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 55 นะครับก็ในถนน K5 เนี่ยมันก็จะมีการล้ำมา ในพื้นที่ของฝั่งไทยนะครับอยู่ 10 จุดนะครับ สำหรับในส่วนที่ เป็นที่ตั้งทางทหารเนี่ยหรือว่าเป็น คูเลตอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่จำนวน2จุดหรือ3จุดนะครับแล้วก็ มีในส่วนของบ้านของประชาชนนะครับที่ล้ำแนวมีอีกก็ประมาณสัก3จุด4จุดประมาณนี้นะครับทำการประท้วงมาตลอดนะครับตั้งแต่เราได้ตรวจพบนะครับเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยมันยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนนะครับก็ถือว่ายังเป็นพื้นที่ที่เราอ้างสิทธิ์นะครับต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ ซึ่งไม่ตรงกันนะครับก็ ในข้อตกลงก็คือว่าในพื้นที่เนี่ยเราจะไม่มีการไปทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงสภาพไปจากเดิมนะครับนับตั้งแต่วันที่เรา ได้มีการตรวจพบ